สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวหมูบ้านเฮาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มีเมนูเด็ดอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า สิมีเมนูหยังแหน่ครับ มาครับ เมนูสิงโตอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับเนื้อใหม่ๆงามๆครับมื้อนี้ ได้มาใหม่ๆสดๆมื้อนี้สิมาซอยจุกับเฮ็ดลาบครับมื้อนี้ ผักครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังเนาะ ไอ้ผักชีลาว
สีลาว
ชีลาวแล้วก็ ผักแพรวครับ ผักคุณเลิศครับ แล้วก็โหระพา บักแตงครับแล้วก็ ผัก อันนี้อันนี้ผักกับครับอันนี้อันนี้ผักไส้ลาบนะครับอันนี้ผักไส้ลาบพวกผักหอมพวก ต้นหอมผักซี่ครับ อันนี้ลูกโดดครับ เป็นวัน เสาร์นะครับวันนี้ นี่ครับพี่น้อง อยู่ มันเป็นเนื้อก้อนขาทั้งบ้านผมเอิ้นเนื้อหยังนอเนื้อปลาคอบ่แนวนี้ เป็นก้อนๆไหม นี่นะครับ อันนี้ บ่หยาบเลยครับอันนี้พลอยครับอันนี้เนื้อพลอยๆแล้วก็มี ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวยังบ่หนึ่งนะครับ มาอยู่ เขายังมาอยู่ว่าในไอ้นั่นยังว่าในหนึ่งอยู่ เดี๋ยวนี้ซอยกันครับ เนี่ยปาด งามเป็นงามครับ สวยครับสวย จัดไปครับ โอ้ ได้อย่างเนี้ยนะ ตับก็งามๆนะครับตับไม่ใสปิ้ง
อืม
นะครับอันนี้ดีนะครับอันนี้ดี ตับ ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว ซอยเห็ดก้อยนะครับพี่น้องเอาแบบ มาตรฐานนะครับ นี่แนวข่าวมีนี่นะครับ
เออ
ใสกิ้ง ยังยังบ่ดี ฮะ
น้ำใสใจจริง
จะเอาจะเอายังมานี่
น้ำใสใจจริง
น้ำใสโอ้กินได้บ่นี่
เออ
ได้ด้วยเนาะ
โอ้ยลองเบิ่งเสร็จแล้ว ไงทวนเลยนะ พริกบ่ต้องใส่หลาย
มาตรฐาน
สองช้อนพอ มันเปลืองแบบนี้
อืมโอ้เขา
อูมามินี่ใส่หลายบ่อูมามิ
มันมีคนนับ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ใจมาก
โอ้เฮีย โอ้พอดีพอดีส่ำนี้พอดี
นี่
สดๆเลยวันนี้
นี่นี่เอาดีเอาดีใส่ใส่ดีก็พอ
เอาดีว่ะ
นั่นละ
โอ้ มันสิแซ่บกันยำดีนี่แหละ เนี่ยมันสิแซ่บ
อื ผมให้
อืม ดีหยังก็ ดีขม
ดี เออ
บ่หูฝาดตัวนี่ได้ยินมันดีดีดีอันนั้นเนาะ
เฮ้ยแม่นทันแล้วเอ้ ย
ดีอืมนะ
กูเหรอเหนียวตุยๆยืด
สอนเดียวสอนหนึ่งพอก่อน
ส่วนหนึ่งพอกัน
อืมพอกันสอนหนึ่งอู้ของแท้ด้วยครับ
มาเดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
ปรุงใส่ดาบก่อนมาไว้ก่อนนะครับ มาดีไว้ก่อนโอ้ เป็นดีสุดครับ แซ่บกันพอก่อนพอก่อน สูตรเออ เป็นสูตรอย่างน้อย
ทางนี้ก็ปรุงทางนั้นก็ปรุงครับผม
อ๋อปรุง
เออ
ปรุง
ทางนี้เฮ็ดแจ่ว ทางนั้นเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
มา มาดีอยู่ครับ มาไว้ก่อนมาเลือดพร้อมเอาใส่เลือดเข้าไปน้ำ เนี่ยนะอ่า
น้ำแดงครับ
น้ำแดงน้ำแดงน้ำหวาน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้ใดบ่กิน บ่กินดิบ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆอันนี้มันเป็น เป็นของ ประจำบ้านเกิดของคนภาคอีสานครับ โอ้
ใส่มันเข้าไป
ผักซอยใช่เลยเนี่ย
คันบุก บุกขมก็ไปเอายาพารามาใส่
โอ้เย็นเหนียวตุยๆปานนี้เจ้าก็เลย
ผมเป็นงานเรา
มา ผมเย็นย่างเดาเด้อสักบุญก็เลยเออถ่ายแบบนี้ เออผมเย็นย่างเดาเพิ่นว่า
เออ
เออ
ใส่ใจจริงครับแก่ข้าวแก่ข้าว ข้าวเดียวเบิด
ทีมงานครับทีมงาน ทีมงานไรเดอร์ เอาแบบ ตอนสี่คูณร้อยนำ
โอ้ เด็ดเด็ด สุดยอด สมปลากับมีด้วยครับเนี่ย สมปลา
สุปลาก็มี
สมปลากับมี
โอ้
เอามาจากหุ่นนะครับ
จากไหนล่ะ
ตลาดบางแคครับ
ตลาดบางแค เอาไงมาดิ
เออเอาง่ายๆนี่แหละงั้นสิแกะให้เบิ่ง เป็นหรอบ่เนาะ เฮ็ดไว้วังสองสามมื้อเลยครับ กินเบิดแล้ว โอ
เดี๋ยว้ไอ้ขยับไว้ท้ายเห็นหน้าไหม
ขาว ขาวจุนพูนอยู่ตอนนี้โอ้ไข่อยู่ไข่อยู่ โอ้เป็นแล้วเป็นแล้ว พูน โอ้สีงามขนาดเลย กินมากแล้ว ยอดเลยแบบนี้
ใส่กับพริกก่อนนะลูกโดด
โอ้ย นี่แต่ใบตองครับ สมปลาสมปลามีแต่ใบตองยังวะ โอ
แสดง้ว่า
ยว่าแม่สีอันนี้ยังห่อบักใหญ่นึงแหม แกะออกมาก็เหลือซ้ำนี่
ว่าสมปะตองอะคักแท้
สมปลาตอง โอ้ย ขาไก่เขียวเนี่ยไก่เขียวอีกแล้วนี่ นี่เขาเอิ้นว่าขาไก่เขียวอีกแล้ว ถือตัวอีกแล้วนี่เบิ้งเนี่ย สมสมน้อยเดียวนึงครับเบิ้งแต่ใบตองเนี่ยพุ่นว่ามันห่อกระต้มไว้เป็นหวดพุ่นยังว่า
หารสิงโต
มาเด้อซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
เป็นไง
อืม
อืม
เข้าท่าเข้าท่า
อืม
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ครับครับ
บ่ได้กินมาโดนเลยเนี่ย เข้าท่าอยู่แซ่บแซ่บ
ครับมาพี่บัด
เอาแนวคากันมา
ไปเอาของให้ เดี๋ยวนะสิปรุงละกำลังสิปรุงละ มาครับพี่น้องมาถึง เวลาอันสมควรแล้วเป็นการปรุงครับครับเนี่ย
ปรุงครับปรุง
ปรุงครับปรุงรสครับปาโถ บ่เห็นเด้อโอเค เอาอีกวะ เอาอีกจักหน่อยนึงละเอาจักหน่อยนึง อันนี้สูตรบ่ตายตัวเด้อครับ อันนี้มักไผ่มักมันครับไอ้เผ็ดๆกับพ่อก่อนเพราะว่ามันมีไอ้ บักเผ็ดกัดอยู่ครับ เผ็ดหน่วยกัดอยู่ ข้าวคั่วครับข้าวคั่วโอ้โห คั่วใหม่ๆนะครับยังหอม อ้าวซ้ำนี่ก่อนครับ ผักรวมครับผักหอมรวม ใส่ลงไป ใส่ลงไปหมดเลย
ไปมีอะไรก็ใส่
ข้นครับบาดนี้โอ้
คนอีหลีตัว
กินข้าวคั่วมาแล้ว
มีหยังก็ใส่ไป
เขียนเป็นเขียนโอ้
มาคือจะบาด
อ้าว มาเด้อครับพี่น้องกินข้าว ไอ้ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับไอ้ ไผบ่กินนี่ครับ เอฟ ซี เก่าใหม่ก็เลย อันนี้มันเป็นของไอ้ของคนภาคอีสานครับ บ่รู้ว่าคนภาคกลางภาคเหนือภาคใต้กินหรือเปล่าเออ กินข้าว ใส่แต่ข้าวหวานนี่เออ
ห่วย
โอ้พี่น้อง ลืมไปว่าข้าวบ่ทันได้นึ่งโอ้ยมาอยู่
เขา โอ้ยหนึ่งเขาก้อนสั่นเฮ้ยเขาก็ท่านในหนึ่ง
โอ้ยเออ ตายแล้ว
สิต้นขี่กระตือกเด้พ่อกัก้บ่
โอ ย เออเอาเอานี่อันนี้อันนี้ มาเด้อครับบาดนี้พี่น้อง เมื่อกี้นี่ ลืมหนึ่งเขาเมื่อกี้นี่ โอ้มาเขาไว้ลืมหนึ่งเขาอันนี้เขาก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวซวยก่อนจักบาทซวยข้านี่แหละข้าหวดนี่แหละ จัดลงไปเลยครับ ฮ้อนๆข้าวเหนียวนี่ นี่ กินกับลาบพูนลาบเสียบๆ
เกียมพร้อมไปเบิดแล้วครับพี่น้อง เหลือแต่ข้าวอีกแล้วครับ
<laughs> นี่ยังไปเขานี่นะโอ้ อ่ะไปลองมึง ทั้งนั้น
ขาดบ่ได้ตัวตำบักหุ่ง ของแซ่บกินอยู่คู่มื้อ ของแซ่บของนัวมีแต่ตำบักหุ่งนี่แหละ ตำบักหุ่งนำกันครับ
ครับตำบักหุ่งเด้อครับเด้อผู้ใดตำบ่เป็นเบิ่งเอาเด้อครับ
อืม
ใส่ยังไงล่ะ
จักเป็นใส่อิหยังแหน่วะ สารพัด มีแต่ของแซ่บๆนาว
กระปูเนี่ย
ขาดบ่ได้ใส่อีปู
นี่ไง
โอ้นี่บ่ โอ้
ปูได้อย่างนี้
ใส่จักอันน่ะอันหนึ่งบ่ ขาไก่เขียวขาไก่เขียว
เนี่ยชิมเลยไหม สวยจุใส่เจาะเจาะ
พอเจาะไป พอเจาะแซ่บๆไป เต็มโคกพอสิ อีกน้อยหนึ่งก็ได้
ตามใส่ปะ
หึใส่อยู่ใส่
ตามนี้เนี่ย นี่ตาม
ห่วย เอาซ้อนมาให้แหน่ ลืมซ้อนหนึ่ง บวงก็ได้
ทับพี่ด้วย
ใส่น้ำตาลก่อน นี่ปลาแดกครับบานนี้แนวแซ่บ ขาดบ่ได้
นี่นะ
เดี๋ยวตักให้เบิ่งเดี๋ยวตักให้เบิ่ง โอ้โห
เนี่ยสองสามสี่
ปลาแดก ปลาคอปลาซิว จักปลาอิหยังเนี่ยสารพัดปลาครับเต็มอยู่นี่ ใส่ก่อนนะจักโต
ว้าว
อื้อหื
นัว
อ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อ เนี่ย
เอาละทำนั้น
สุดยอดเลย
นี่ครับนี่คือส้มปลาตองครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินดิบเด้อนี่ลาบ ซอยจุครับเนื้อใหม่ๆงามๆเจียวครับ ผักกระไรครับ พูนครับพูน ตำบักหุ่งครับนี่เมืองมือตำครับ
ขาไก่เขียวครับ
เอ่อ ไม่ใช่บุญถันคนรูปรอครับเอ่อมาจากเชฟมาจากเอ่อเขมราฐครับมื้อนี้
หลังเกีย
ขงเจียมครับขงเจียม
อ้าวบานนี้ว่าบ่ถือเนาะ
เว้าผิด ตำบักหุ่งครับ เด้อครับพี่น้อง มาแล้วครับพร้อมแล้วครับวันนี้ เมนูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ลาบค่ำอยู่ดีมีแห้งครับหนึ่งสองสาม โอ้ตะกล้องคืออยู่ไกลเนาะเขามาเมืองไกลรู้นี่ เอานี่ครับ ไปครับ ไม่ต้องเว่าอย่างไรเนาะ
อืม
จวด
จัดไป
อืม
แซ่บปะ
อืม
ครับใน
อืม
เบาเบาเท้า
<laughs>
พอเหิน
บ่าวเฒ่าบ่บ่ทอบ่าวหมูเด้อนี่
ม่วนครับ ต้องซื้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามกดเป็นกระดิ่งครับแล้วก็ เอ่อ อย่างนั้นลืมนิดไป
กดกระดิ่งครับแล้วก็กดติดตามครับผม แล้วก็ฝากคอมเมนต์เว้านำกันเด้อครับเด้อ
อืมอยากให้พวกเฮาทีมงานไปเฮ็ดเมนูใดบอกมาเลยครับ
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวจัดให้ครับ
เฮ็ดให้เบิ่งครับผม
พ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครัับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีคร บ
บ๊ายบายบาย